ว่าโอ้มื้อนี้มันตรงกับวันที่15ค่ำตัวนี่
อ๋อ
บัดนี้ผมเลยไปเบิ่งเดือน
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ พ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ไปยินดีกับน้องไผ่นะครับเนาะ น้องไผ่ งวดนี้ บ่เป็นงวดที่3ติครับ FC ครับผมพอไว้ก็ลืม งวดที่2งวดที่3ครับ FC ครับผมของน้องเข้ามาตลอด แต่ว่าเขา2ตัวเพราะว่าน้องเพิ่นฝันนะครับเด้อฝันว่าเพิ่นลุกขึ้นมา ประมาณตี 4ตี 5ล่ะลุกขึ้นมาเห็น เลข15ค่ำ เดือน11ว่าสั่นครับ FC ผมเข้า15 51เข้าตกกลับเนาะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางครับ มักกะจัดขัดกับผ่านคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยนะครับเด้อสำหรับเลขน้องไผ่กดรอไว้ครับพี่ผมสิติดตามน้องไผ่ให้อยู่ตลอดเวลาครับ ก็ว่าที่สัมภาษณ์เพิ่นทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะเมื่อกี้เพิ่นโทรมานั่นแหละครับพี่ครับผมเพิ่นก็สิให้โทรกลับนั่นล่ะก็แสดงความดีอกดีใจกับสัปเหร่อน้อยครับพี่ครับผม ให้มา15เข้า51ครับพี่ครับผมของสัปเหร่อน้อยนะครับเด้อเข้า2ตัวส่วน58 582บ่ครับกับ63นี่ ตัวเพิ่นมาบอกปูชีปะขาววานมาบอกว่า24มันบ่แม่นมันแม่น63ผัดบ่มาเนาะครับเนาะ FC ครับผม คันว่า60นี่ก็สิไข่แน่เพราะว่าสิเดี๋ยวหัวขึ้นหัวลงให้แต่ว่าเขาตั้งแต่คลิปแรกของน้องไผ่ ครับ FC ครับผมสัปเหร่อน้อย15ออก51ครับ FC ครับผมอันนี้เลขสัปเหร่อน้อยครับเดี๋ยวสิโทษหาเพิ่นให้เพิ่นเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผม
ฮัลโหล
หวัดดีน้องไผ่ หวัดดีปีใหม่ลูกละ
เป็นจังไดครับ
เขา15เข้า51เนาะลูกเนาะ
โอ้ครับ
เป็นอันบักลาฝันอันฝันจังไดก่อนมันเลขตัวนี้คือเขาคักแท้เราให้พอฟังจักหน่อยแหน่
ผมฝันว่าผมตื่นมาตี 5บัดนี้ผมเลยย่างไปเบิ่งปฏิทิน
เออ
ผมย่างไปผมเลยลงคันปันไดบัดนี้ผมไปพ้อ ปฏิทิน ผมมันก็เลยเป็นเบิ่ง ว่าโอ้มื้อนี้มันตรงกับวันที่15ค่ำตัวนี่
อ๋อ
บัดนี้ผมเลยไปเบิ่งเดือน เดือนเป็นเดือน11
อ๋อ มันตรงกับวันศีลบักลาไปไสก็ลูกคือว่าน
อันผมตื่นขึ้นมา มาหาปู่ ปู่ก็เลยพาไปตีกลอง แล้วผมก็สิไปเฮ็ดปราสาทผึ้ง
โอ้
ไหน
บัดไปเห็นเลขอยู่กองหั่นบ่แม่นเนาะลูกเนาะ
ครับ
เลขอยู่กองหั่น ปู่ชีปะขาวก็มาย้ำ ก็มาย้ำให้ตัวอื่นอีก ปู่ชีปะขาวก็ได้ <laughs> ก็ดีอกดีใจนำน้องไผ่ น้องไผ่เพิ่นฝันแม่นกับเข้าแต่คลิปแรก 15 นะครับเด้อ เอฟซีครับผม ฝันว่าลุกขึ้นมาแล้วไปเบิ่งปฏิทิน เห็นขึ้นว่า 15 ค่ำนะครับ มาตรงกับเดือน 11 นะครับเนาะ แต่ว่าเข้าเป็นเข้าตัวกลับ เข้าเป็น 51 ของน้องไผ่เข้าเต็มๆ ครับ เอฟซีครับผม ส่วนสามตัว ส่วนหลายนี่ของน้องไผ่ที่เข้าสองตัวมาจังซี่ตลอดครับ ทุกงวดนะครับ ว่างวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วก็ลูก
งวดที่
สี่ งวดที่สาม ที่สาม
โอ้
สาม
เอางวดที่สามเนาะ งวดหน้านี่เป็นงวดที่สี่แม่นบ่
ครับ
เออ งวดที่สี่นี่เข้าตรงๆ เลยแม่ อีกจักเทื่อเลยแม่เนาะลูกเนาะ เพราะว่าเข้ามาสามงวดแล้วครับ เอฟซีครับ น้องไผ่นี่ครับ เอฟซีครับผม ก็ดีอกดีใจนะน้องไผ่ คันผู้ใดมีโชคมีหมานนะครับเด้อ ก็คิดฮอดคิดถึงน้องไผ่ แต่ว่าก็มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่า โอ้ย เลขน้องไผ่ก็เข้าคือกัน ว่าซั่นว่า เพราะว่าเลขน้องไผ่ที่มีแค่นี้ แต่เป็นเลขความฝันปู่ชีปะขาวเพิ่นมาบอกนะ น้องไผ่ก็สิลุกขึ้นมาเห็นเลข เห็นโดยบังเอิญครับพี่ครับผม หนาวบ่ลูกอยู่พุ้น
โอ้ หนาวครับ
โอ้ หนาวแล้วบ่อยู่หั่น
ครับ
หนาวอีกแล้วเนี่ย
หนาวขึ้นมาอีกแล้วบ่ปู่
หนาวขึ้นมาอีกแล้ว
เออ <laughs> อยู่กับปู่คือเก่าหั่นบ่
ครับ
เออ มีเสื้อกันหนาวบ่ล่ะลูก
ผมบ่ได้ใส่ครับ
เอ้า บ่มีเสื้อกันหนาวบ่ลูก คือบ่ได้ใส่
ผมบ่ค่อยหนาวปานใด
โอ้ คือว่าเด็กน้อยบ่ค่อยหนาวปานใด อากาศ ว่าร่างกายยังแข็งแรง แต่ว่าก็ต้องใส่ไว้ล่ะ เพื่อมันอากาศเย็นมาแล้วมันสิหนาว ก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นครับ เอฟซีครับผม น้องไผ่นะครับเนาะ งวดที่ 3 เอฟซีที่ติดตามน้องไผ่กับกดรอไว้เด้อครับเด้อ พอไสวกับผู้เฒ่าพารวยนี่ก็สิได้ติดตามน้องไผ่ให้อยู่บ่ได้ขาดนะครับเนาะ แต่ว่าหม่องใดเข้าหม่องใดดังก็ไปหม่องหั้นล่ะครับ อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงน้องไผ่นะครับ เอฟซีครับผม เลขของเพิ่นเข้าผู้ใดติดตามเนาะครับเนาะ คิดฮอดถึงน้องไผ่ บักหล่ามีหยังสิเว้ากับเอฟซีบ่ลูก
บ่
บ่ครับ
เอ้า บ่สวัสดีปีใหม่เอฟซีบ่ลูก สวัสดีปีใหม่เอฟซีได้เป็นหยังลูกหล่า
จะตายอยู่นี่ มันงงว่าอยู่นี่
น้องไผ่นี่เป็นคนเว้าน้อยครับ สิถามคำเว้าคำ ขนาดว่าเพิ่นฝันได้แท้ก็ยังได้ถาม เพิ่นก็ยังย้ำเพิ่นอยู่สั่นอยู่ครับ
เจ๋งๆ เลยว่าซั่น
เออ งวดหน้าเอาเจ๋งๆ เด้อลูก เอาตัวเด็ดๆโลดเอาแข็งๆโลด เออ
ว่างานตึงๆด้วยว่าตึง
เออ อัน
จะให้คอยหงายคุณด้วย
อันเอา เออ อันพ่อศูนย์ก็อยู่หันติ
อยู่นี่แหละครับ
โอ้ เป็นได้พ่อศูนย์ปู่ชีผ้าขาวเฮา
โอ้ย มันน่ะศูนย์มาขันใช่ยังวะ
เออเนาะ
เอ้ย มันเข้าเป้าอยู่นี่ครับ
เออ
มันออก 209 เนาะ
เออ
เมียมันบ่ได้ เมียมันซื้อ 15
โอ้ ให้ว่ามาขันตัวหนึ่งเนาะพ่อศูนย์เนาะ
เออ ขันตัวหนึ่ง ยังเอาไหม ยังเอาไหม
เออ บ่ทันได้พ่อสามงวดบอกเราเด้อ ไม่เด้อพ่อศูนย์เด้อ
ครับ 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 ครับ
เออ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวสิให้พ่อศูนย์พาไปหาลาวอยู่วัด ลาวพุ้นกุฏิ สงสัยสิได้นำไปกุฏิลาวพุ้นล่ะ
เออ ไปจังไป
เออ ไปหาลาวจักมื้อเนาะพ่อศูนย์เนาะ
ครับ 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 ครับ
เออ ครับ พ่อศูนย์สัปเหร่อนะครับเนาะ แล้วก็สัปเหร่อน้อยครับพี่ครับผม ปู่กับหลาน บ่ได้ฝันไผฝันมันเด้ครับ บ่ได้ <laughs> นำกันเด้ เออ กดของสัปเหร่อน้อย เข้าตรงๆ เลยครับพี่ครับ เดี๋ยวอีกจักมื้อสองมื้อสิไปเยี่ยมไปยามซื้อของไปให้น้องไผ่อยู่ สิซื้อของขวัญปีใหม่ไปให้สัปเหร่อน้อย แต่มีของไปฝากสัปเหร่อน้อยอยู่ครับ FC ครับผม เพราะว่ามันเป็นของขวัญปีใหม่เนาะครับเนาะ FC ก็อยากร่วมทำบุญก็ติดต่อพ่อไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวยมาครับ FC ครับผม มื้ออื่นนะครับเนาะ บ่มื้ออื่นนี่ไปบ่ได้ดอกเว้ย มื้ออื่นนี่มื้อฮื้อ มื้อฮื้อค่อยสิได้ไปหา เตรียมความฝันไว้เด้อน้องไผ่เด้อ
ครับ
เออ เอาฝันแม่นๆ ไว้ลูก บาดนี้เอาตัวเดียวแข็งๆ โลด อย่าเอาหลายตัว <laughs> ให้ปู่บอกว่าอย่าบอกหลายตัวเด้อ ปู่มาบอกตัวเดียวว่าซั่น คือจังอันขี่พญานาคเหาะมาบอกกันแข็งๆ จังซั่นว่าซั่น เออ คันมาบอกตัวเก่าอีกก็ถืกทั้งบนทั้งล่างได้ล่ะเนาะ งวดนั้นลาวมาบอกอีหยังบน ลาวบอกล่างอีก เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดแรกครับ FC ครับผม เอา อันนี้คือเลขน้องไผ่ครับ FC ครับผม สัปเหร่อน้อยนะครับเนาะ เข้าตกกลับนะ 15 เข้า 51 ครับ FC ครับผม ส่วนหลายเลขของน้องไผ่สิมาสองตัวนะครับเด้อ FC ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องไผ่นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ